เมียเห่าเพิ่นจะไลงนะ่งวเนาะงวมันสิขึ้นใส่ส่วนมากมันลังยัดมันนะกระด้แต่แผดบัดหนึ่งกระด้แต่ซองซอบเนาะพี่เอื่อยกับเมียเนะ นี่แลอาศีเผาตัดด้วยมือเอ,เอากรบบ,รบดาดลายนะออานสาวนนี่ทานนะเจ้บ่ะโอสบายดีแม่ อสบายดีโอ้สบายดีแม่กำลังเฮ็ดยางอยู่เฮ็ดชอบโอ้แม่กำลังล้างกระสอบเนาะ <laughs> ล้างกระสอบกำ <laughs> มันต์ต้อนกาจอบมาดู <laughs> จูล่ลานคอยกำลังหดขัดเนาะแ <laughs> <laughs> ม่มี ถึงกินถึงยู่บะมีทุกยากลายแม่มาของกินของอยากก็บามีนะพอแม่ก็บามีลูกลานก็บามีทุกยากที่สุดเนาะเี่นเนาะเนะี่ยเป็ดลยายลูกกับปะาเลยเลยแม่กับเท่าไม่แต่เป็นยาก แม่เทนะ่าผักบัวงามเนาะะได้ปลูกปีนี้เนาะหอมปนเนาะงามอีกทีเนา้หอมปนนะงามนะหมามลายๆนี่กกมักเบอร์เนาะงามดี ลานคองแม่แม่ไอชาจอนติดตวชื่อตุกน้ำครับแม่่อชอนก็ได้อตกนึงเนาะวยแม่เาแก่แล้วสบายดีแม่เทา นี่บ่อเฮือนของแม่เทลแม่นแม่เทากำลังเห็บยังโอ้แม่เทากำลังเลี้ยงไก่นะนี่เนะเป็นตาสงสารเชื้อกใสกระบอมีเนาะนี่แห้งช่วงนี้ช่วงงามหนาวเนาะนี่ไก่เพิ่นก็ะลายอยู่ประมาณสิบกว่าโตเนาะ น่น้ำมันรถมันระเบิดเนาะมาฮอดบาทน,นะเบื่งบ่าวจอนสรีไปเบิ่งเนาะมาอีนังเสรเลยน้ำมันพอกเบยพร้อมเืรอจนนัะผ่านเนาะซื้อมาแต่เมืองก็ลืมเนาะไอ้่ะบ่าวจอนชิซวยเนาะ จับรถเป็นเรียงเขาเปิดกันหูนะเรียว่าน้ำมันเบิร์กันหูนะก็เลยบารจอดออยู่แข้มขาบนะบรจอนสวยแล้วนะแล้วอันนี้เลยเยอะมาก่อนเด็กยาน่าหิวเยอะ ย่าใช่โน่น่กไมเลยตอประรก็ใช่ละวไอต่ออ้าวสบายดีลานสบายดีอ๋สบายดีลานกำลังเฮ็บย่างเซอยานครั Terima kasih telah menonton! คาเดนย่อเฮือนครัวเนาะเฮือนครัวใหม่หนาะกาเดหนหย่อมบุนี่เนาะคนเฮ็ดซอยก็มีหลายๆลายคนนะส่วนบุญนี่ก็ส่วนเฮือนครัวเนาะส่วนหลังใหญ่เห็นก็ส่วนเรือนใหญ่เนาะเขาบอกทันมากนาะ ในนาสงสามนะทำหัวนะเดนกนีา่เป็นกำลังอานใหม่เขาเนื้าขาในมุ่งเสืออเนะ ส่วนข็าเห็ดเป็นกองเป็นกองนะตอนนี้และเขา้ามุงใส่เหือนนะอา้าสสำหรับคลิปนี้ก็จบลงและขอฝากลุงป้าเอาอพ่อแม่พี่น้องอยู่ใกล้อยู่ใกล้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อบ่พพาดที่ได้สร้างคลิปต่อไปขอบขใจ